ยินดีกับดาราสาวค่ะ ไม่แต่งย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย ดาราสาวยอมรับมีสามีแล้ว วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของดาราสาวคนนี้นะคะ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือสาวรุ่นใหญ่อย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนั่นเองค่ะ และเป็นที่แน่นอนว่าสำหรับเธอคนนี้ถูกจับตามองในเรื่องของความรักนะคะ ในความที่เจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งดาราที่มีชื่อเสียง และแถมยังเป็นคนใจบุญอีกด้วย ช่วยเหลือสังคมมาอย่างมากมาย การันตีในเรื่องทั้งของความสามารถ ทั้งงานพิธีกรค่ะ รวมถึงงานจิตอาสา วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของเธอเพิ่มเติมค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าในเรื่องของหัวใจเจ้าตัวนั้น ตอนนี้ก็เปิดตัวมีหวานใจเป็นที่เรียบร้อยและดูแลกันดีมากๆค่ะ หนุ่มหล่อคนนี้ก็คือหนุ่มก๊อตอาทิตย์นั่นเองค่ะ แม้ว่าทั้งคู่จะเจอกระแสข่าวลือว่าเลิกกัน แต่จริงแล้วเนี่ยยังคงรักกันเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ล่าสุดสาวบุ๋มก็ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะคะถึงเรื่องราวความรักค่ะว่า เราสองคนไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว เป็นผู้ใหญ่กันแล้ว เขาเองก็ต้องไปไปมามาระหว่างกรุงเทพ คุณเนี่ยยังคงทำงานของคุณ เราก็ทำงานของเรา เราโตกันแล้ว เขาเองไม่เคยห้าม ไม่เคยว่า เราทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ เขาไม่เคยพูด เพราะเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองได้ ถามว่าจะมีการจัดงานแต่งงานไหม ก็ไม่มีแล้ว เคยบอกว่าถ้าคุณจะแต่งงานเนี่ย เอาเงินที่จัดงานมาให้ฉันเถอะ และคิดว่าเรื่องการจดทะเบียนน่าจะอีกไม่นานนี้ก็คงจะได้ทำ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ยังไงก็ขอให้ความรักมีแต่ความสุขค่ะ